ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้คำสั่งแอดมินแปลงร่างเป็นท็อปต่างๆของตัวเกมเอาไปใช้แก้เพื่อให้คนอืน่นจุดต่างๆแ,ล,แดดล้วแก้เพื่อให้โดนตำรวจจับด้วยการแปลงร่างเป็นกองปูและกดทำงานดำเดี๋ยวตำรวจจะว่าผมจะแปลงร่างเป็นท็อปไปแก้เพื่อให้คนอืน่นได้หรือเปล่ามึงมึงจำเมื่อก่อนได้ปะเมื่อก่อนที่เราทำคลิปไฟเอ็มแรกๆเนี่ยคือเราเรา,เราทำอะไรเราปลอมตัวเป็น n อ c ใช่ไหมมึงจำ<อ>ได้ปะเออเมื่อก่อนเนี่ยเราปลอมตัวเป็น n อ c เว้ยแล้วเราเอามาทำยุคนี้คือมันทำไม่ค่อยได้แล้วเว้ยเพราะว่ามึงดูดิเนี่ยข้าง ในคลิปนี้เนี่ยกูเลยมีมิติใหม่ห่งการปลอมตัวไว้เพื่อนรู้ไหมเราจะปลอมตัวเป็นยังไงคือเราปลอมตัวเป็นอ,อ,อ c ไม่ได้ใช่ไหมกูเลยไ,ไปคิดวิธีใหม่มาเราก็ปลอมตัวเป็นพ็อปดีอ่าอย่างเช่นเดี๋ยวกูจะปลอมตัวเป็นอันนี้ใช่ไหมอ่าอันนี้มันอาจจะจมดินเดี๋ยวลองเอาอันนี้ม,น<อ>มึงเห็นมึงเห็นถังไหมไมึงเห็นกูไหมมึงไม่เห็นกูหรอเนี่ยหลังเนี่ยอ่าอย่างเช่นรถถังอันเนี้ยมันปลอมไม่ได้เว้ยเพราะว่าเพราะว่าไม่รียกะไรอ่ะมันใหญ่เกินไปอ่ะมันต้องเป็นพ็อปที่อ่าอย่างคิดว่าที่มันขยับได้้้ปี่่เเหมมมราาาสไไไดดดดแลงงู คือกูปลอมตัวเป็นได้หลายๆอย่างเร็วดูดิเนยเห็นปะแต่ตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองก่อนคือตอนเนี้ยกูค่อนข้างที่จะลองมาเยอะแล้วว่ากูปลอมตัวเป็นอะไรได้บ้างอะไรไม่ได้บ้างคือตอนเนี้ยที่กูไม่ได้ลองมือหนึงต่อยกูมึ่มันโดนกูปะมันน่าจะโดนนะมันเหมือนเป็นกูเป็นคนอยู่เออเนี่ยดาเมจโดนกูแล้วมึงโดนมันมึงมึงเดินชนกูได้ไหมมันก็เหมือนกูเป็นคนอยู่ปะใช่ปะแบบโมเดลกูเหมือนเหมือนกูเป็นคนอยู่มึงลองเอารถขับขับขับเหยียบกูเลยดิก็น่าเหมือนมือเหมือนมึงชนคนปะเอออารมณ์เหม เออเอออ๋อโอเคงั้นเราก็จะรู้ว่ามันมันไม่ได้เป็นพลอบแข่งแบบว่าถ้าคนมาชนหรือว่าอะไรมันก็จะานี่คือตอนนี้กูไปลองมันมีหนึ่งอย่างไว้ที่ที่กูคิดว่ามันน่าจะปั่นอยู่นะรูกไหมอะไรคือมึงมึงเห็นกองปูนป่ะกองปูนกับพวกตู้ไฟที่คนทํางานดํากันอะเราสามารถปลอมเป็นอันนั้นได้เว้ยเพื่อนแล้วแล้วมันเหมือนจะกด e ได้ด้วยแบบกด e ทาทางานดาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปลองเพื่อนไปลองไปลองไปลองเนี่ยมึงมึงเห็นอย่างนี้ป่ะเนี่ยอย่างกองปูนที่มันทางานดาได้ตรงนี้มึงอย่ามึงอย่ากดนะ ปุ๊บเนี่ยบ้านกูกูปลอมตัวได้ลองดูดิมันมีกดอีให้ทำงานดำมาเพื่อนมึงลองกดทำงานดำดิอ่ะมึงองกดตรงกูเนี่ยมันได้ปะมันมันทำงานดำตรงกูได้ไหมเฮ้ยมึงมึงลองหดไว้นะมึงลองหดไว้เดี๋ยวตำรวจมาไอเยอะไอ้ย่าแล้วมึงทำงานดำตรงกูได้ไอ้ะไอ้ที่กล้าเลยมึงไปลองหดะไร โอ้ยย oh ่้ยแม่งเยอะคุณตรวจครับปูผมผมไม่รู้ว่าไอ้มันมีปูนตรงนี้ด้วยแล้วผมผมถึงกดอ E ครับไอ้มันมีปูนด้วยเหรอครับตรงเนี้ยแล้วผมต้องทำไงอ่ะโดนจับเลยเหรอครับโอ้ผมผมอยู่มันยอมแล้วครับโอ้ยย่้งแต่มึงก็ยอมโดนจับตอนมึงทำงานดาวมึงก็ไม่กดล่องผนไว้นะเพื่อนโอ้โ เราได้อะไรไปแกล้งคนแล้วคือตอนนี้เดีเ๋ยวเราจะแกล้งคนก่อนลวกันเพราะว่าตำรวจเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบอกเลยอันนี้เราเออทสก่อนแล้วกันเราให้เราไปแกล้งคน,นก่อนเพื่อนไปแกล้งคนเ,ออเราไปแกล้งอันนี้ก่อนได้ด้วยมึงมึงเห็นกองปูนบนตึกปะพอมันมีคนมาโจกอะ่ะเราเราก็เดินหนีมันนะเพื่อนเออตัวอีมันขึ้นอยู่บนหัวกูใช่ไหมแบบตรงตรงพอบกูอะพอกูเดินปุ๊บเออมันค้าอยู่ไม่ไม่ไม่กูเอาตัวอีไว้ไกลๆแล้วมึงค่อยเดินหนีไ้ที่ตัวอีดีกว่าโอ้ยงั้นยังไง Ờ, อ๋อกูรู้ละกูรู้ละเฮ้ยแล้วใครเฮ้ยเยะกูกูไปกด e แล้วกูจกของตัวเองอะมาเข้าใจไหมเพื่อนเดี๋ยวดูที่ตำรวจมาไหมเอ้ยมามาเอาเลยตำรวจ ตรวจงงนี่อไม่เห็นใครสักคนไอ้เหี้ยอ๋อกูรู้วิธีทําให้แบบเรียกว่าอะไรตัวอ e ีที่อยู่บนหัวแบบให้คนโจกอ่ะมันมาขยับตามกูมาด้วยก็คือเราต้องกดอ e ีย้ําเหมือนแปงลงร่างย้ำอ่ะแต่คือเมื่อกี้ก,กูไปกดตอนที่มันมาด้วยใช่มันก็เลยแบบกูกูโจกเองอ่ะเพื่อนอโอ,อ้ยเหียตำรวจบนเต็มเลยเดี๋ยวเราจะเริ่มคลิปนี้ด้วยการแกล้งคนก่อนแล้วกันตำรวจคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวบอกเลยว่าเจอกันไอชิก้ากูปลอมตัวเป็นเสาไฟอยู่กลางถนนได้เนี่ยไอ้เหี้ยไฟมันตามกูมาด้วยป่ะเหมือนแบบ กูส่องสว่างไฟอะ่ะกูกูเอาไฟแดงไปแม่งเลยเพื่อนใหญ่จัดยังไงกูดึงได้ไหมเดี๋ยวกูคอยกระเดือไปเพื่อนกูคอยกระเดือไป <laughs> ยังไม่มีใครสงสัยยังไม่มีใครสงสัย <laughs> ยังไม่มีใครสงสัยเพื่อนเฮ้ยจ้าเว้ยมีคนสงสัยเหมือนมีคนสงสัยก <laughs> ูเต่าไฟเฮ้ยไม่รู้เหรอว่ากูคือคนอ่ะ <laughs> มีค,คนหรือเปล่าคะเนี่ยอุ้ยกะเต่าไฟเนอะไรวะ ไอ้แอ๋คุณคุณเสาไฟอ๋อกูรู้แล้วทำไงให้กูอยู่นิ่งๆเพื่อนกูต้องใช้ท่ากาดเพื่อนนี่กูกดท่ากาดแล้วคือตอนนี้กูกูกลายเป็นพร้อมแข็งละจับไฟไหลจับไฟขยับได้ไฟไม่ไปไม่เสาแล้วอยู่ตรงนี้ไม่รู้ว่าหนูคุยกับคุณเสาอยู่อ่ะแต่เขาไม่ตอบอยังรู้เหรอว่ากูคือเสาอ่ะยังเหมือนรู้ว่ากูเป็นคนไหนอ่ะ คือใครจะคิดว่าไอ้เหี้ยว่าว่าเราเป็นแบบเป็นคนอย่างเงี้ยมีแต่คนบ้าเท่านั้นแหละที่คุยกับเสาไฟอ่ะกูไม่ตอบกูเป็นพ็อปกูไม่มีปากอยู่นานด้วยเฮ้ยอะจะใต้อดมินขึ้นไม่ขึ้นขอุ้ยอีกอ่ะกูขยับได้มกูใช้ท่าการ์ดไม่ได้เพื่อนมันมันยังขยับอยู่ดีอ่ะเราไม่ยอมเพื่อนหนูไม่มีเบอรเฮ้ยกูก็่ีฮ่าฮ่า ไอ้ยกูจะกดอันนี้กูจะกดเดินแบบเมื่อกี้กูใช้อีโมดอยู่ไงไอ้ย่าอู้ไม่ได้แล้วเพื่อนถ้ากูกดใช้ท่ากาดไม่ใช่ไหมกูจะเดินไม่ได้เมื่อกี้กูเดินไม่ได้แล้วก็กูต้องยกเลิกแคนเซิลอีโมดแต่พอบนกด X ปุ๊บมันจะกลายแปลงล่างคืนไงเพื่อนเพื่อนเนี่ยมึงมึงปั๊มมึงมาปั๊มน้ำมันตรงนี้ดิมึงมาปั๊มน้ำมันตรงนี้ดิไอ้ปั๊มน้ำมันตรงเหื่นโอเวอร์อ่ะมึงดูกูสามารถเป็นปั๊มน้ำมันได้เลยเนียอ๋อแป๊บนึงแป๊บนึ่งอ่อเนี่ยเน้ี่ยม กูสามารถเป็นปั๊มน้ำมันเคื่อนตได้อะไม่ระเบิดเพื่อนก็เหมือนที่เราลองเมื่อกี้ก็คือเวลามึงชนกูใช่ไหมก็เหมือนกูเป็นยังยังเป็นคนอยู่แค่แบบเรียกว่าอะไรอ่ะมึงเห็นเป็นพอาปีเฉยเพื่อนแต่แต่มึงสามารถเติมน้ำมันรถมึงได้นายอะเออวะปึ๊บอุ้ยเฮ้ยมันเห็นกูปะยัยอ่ะอยู่ว่าโผล่มาเอาไงดีวะกูจะเดินไปหรอหนุ่มนี่มันเล่จิตาอยู่ไอ้คนขวาสุดกูจะค่อยกระตุนไปเพื่อนกูจะค่อยกระตุนไป ไอ้เหี้ยมันมันร้องเพลงอยู่มันถึงมี้มันถึงมีมันเลี้ยมีคนสงสัยแล้วเพื่อนมันเลี้ยมีคนสงสัยเหอ่ะอะไรอ่ะไอเฮียทำมาไงเนี่ยทำมาไงเนี่ยไอ้เหี้ยต้องเถิ่อนไปด้วยแต่เมื่อกี้มันก็เถิ่มาละเมื่อกี้มันก็เถิ่อนมานะ ไอ้เหี้ยกูกดระเบิดได้ปมาองปาระเบิดไอ้ย่าไอ้ยกูขยับได้อ่ะมันดันกูใหญ่เลยเนี่ยไอ้เหี้ยใครถอดปั๊มอ่มีคนขโมยปั๊มมาเนี่ยไอ้ย่าใครมาโชว์ปัดยี่เลยเนี่ยปั๊มปั๊มมาเลยด้วยก็รุนร้ายรุนร้ายจัดเลยเต็มเลยไอ้เหี้ยคน ถ้าใครมาใครมาโชว์บัตรประชาชนให้กูดูเนี่ยเออใครโชแล้วกูกดลบกูจะเป็นคนปะเนี่ยไหนอ่ะกูปิดก่อนไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นปุ๊บเติมได้ด้วยกดเปลี้ยวอ่ะโอัยบอกว่าเติมได้ด้วยกดเปลี้ยวเดินหนีดิมึงเดินหนีดิอยปั๊มข้างอู๋ไม่เดี๋ยี้ไม่จีบไม่จีบแบบไอ้เดี๋ยวนี้ปั๊มไหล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 กูเดินหนีเลยดีกว่า วิ่งตามเลยเป็นความแรงเอ้ยกูกูได้ความแรงเลยอะความเร็วกูกลับปั๊บนะมันเนี่ยกูกลับบ้านเกินมันวิ่งตามมา ไอ้เน,นี่ยมันปัน่นนะเนี่ยมันทําอะไรได้เยอะมากเลยเพื่อนถือว่าคลิปนี้เราได้มาลองก่อนละกันก่อนที่เราจะไปใช้กับตำรวจนะเพื่อนคือแบบเราได้ลองไงว่ามันทําอะไรได้บ้างหูตุ๊ปลาเต็มเลยเพื่อนมึงมึงมึงให้กูลงเลยเพื่อนเดี๋ยวกูเอากองปูนมาอ่ะมาปุ๊บกองปูนมาเสิรฟ์ฟถึงที่ไอ้เนี่ยเอดมาทำอะไรเห<อ><ะ>็นอะไรสักอย่างเลยเอ,ดอ็ดมาทำไรกูไม่โสดใจกองปูนได้ไม่ได้อะเฮียปูนอยู่ตรงนั้นได้ไง พูดอย่างนี้ได้ไงเฮ้ยมันจุกเฮ้ยมันจุกโอ้ยแต่โดนแล้วโมแหลนเรยนี้งไอ้จบกันใหญ่เลยไอ้ยมันกดได้เรื่อยมาเล่ปูนปีมาเล่ไอ้ยามันเต็มเต็มเลยเอ้ยบุฟเฟ่บุฟเฟ่ปูนหายล้วอ้ยไคนมันลุมเต็มเลยแล้วตำรวจไม่มาสักทีอะตำรวจไม่มาลุโตบาลมาจกปูน ไตำรวีมันมีเมาาต้งกลางแล้วกันเนอะไม่เป็นไรพี่ <c oughs> พี่สุดน์ดำจ่ายด้วยนะพี่ไม่มีตังค <c oughs> ์เฮ้ยตำรวจมาปะเนี่ยหรือว่ามันไล่อยูอ <c oughs> ่วะเฮ้ยตำรวจไม่มาเพื่อว้ยตำรวจมาวงแตกอไงกูบอกไอ้ตรงเนี้ยมันจกเรื่อยๆกันเลยเหรอมันทำไมทำไมตัวอีมันกดได้เรื่อยๆเลยวะเออกูก็ยังเห็นมันจกได้เออใจทั้เมื่อกี้ทำไมกูจกเอแล้วมันได้แค่ครั้งเดียวอะอ๋อยังกินปูได้กันนะยังกินปูฟรีไอ้ยังบุฟเฟ่กูปาได้ยังจกได้เรื่อยเลยอะอ่ะไปยี่ยนลงรถพอดีลงรถพอดี พี่อะรัใครมาเนี่ย,ยรอเพื่อนเ<ด>ป,ปล่าคุมาให้จบไอ้เจ้าเบลไอ้ยา,ยา <ๆ S 1> ไม่ฆ่าจบ <c oughs> ไอ้คนนั้นยุ้ยจบวะไม่จบไหมไอ้ยาของจริงลองตำรวจอดิมันไม่อยากดีตำรวจป่าะวว่มดีกลัวดิกูรู้ได้เพื่อนซิก้าเราจะให้คนอื่นจบทำไมในเมื่อกูก็จบเองแล้วให้ตำรวจมาไล่มาดิเพื่อนไอ้ยะมันยังอยู่มันย<ด>ังอยู่มันยังอยู่งั้นกูจบเลยนะ มันจะไปปะวะโอ้ยเยี่ยมันไปเดีวเฮ้ยมันอยู่ที่เดิมว่ะเพื่อนกูรู้ละถ้างงานกูกูเดี๋ยวกูเป็นมึงมึงอยู่ข้างๆมันเดี๋ยวข้างๆรถอ่ะเอายัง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 เดี๋ยวกูจกเองแม่งเลยไม่ต้องรอให้มันจกเว้ยเดี๋ยวตำรวจมามันก็จะมาหามันไงเอาเลยเอาเลยฮ่่มันบักหรือเปล่าวะไอ้าปูนอันเนี้ยกูจกกูจกก่อนกูจกก่อนเออมันบักหรือเปล่าวะปูนอันเนี้ยเอาดิอ่ะกูจกต่อเฮ้ยมันจะจกว่ะอ่ะกูจกละ ไอ้โก้มึงมาดูใหม่ดิเนี่ยมันบักหรือเปล่าว้ตอนนี้กูจบเวลานะไม่รู้ว่าตำรวจจะมาหรือเปล่าข้างสอนอเลยเนี่ยคุณเนี่ยยิ่อยู่ดีเนี่ยมาได้ไงเนี่ยตำรวจมาเถอะยี่่อมาจับไอ้ตำรวจมาเลยโอ้ยตำรวจมาวิผมไม่ได้ผมไม่ได้ทำอะไรนะพี่ อ้ยัดปูนยัดมันเลขไรเลขไรมันเลขไรเลขไรเลขไรเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเจ็ดเก้าเจเลนะเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้ากกเปิดกระเป๋ากูเปิดกระเป๋ายปูนมั่้ยูะยัดปูนมันเนไ่ยอยัดปูนัดนไัปนอยั้ยดอัปไัดู่ยัดปูนยัดปูนยดนยด้ยดนันอ้ไยนนันน ันหนีมันหนีแบ่งเลยไม่เปรถหนีแบกพีไอ้ยมันไม่ไล่นะคนนี้ไม่ขึ้นละย่ไม่จ่อยจะหนีพี่ยไอ่ะไม่มงมีุไม่พูดเลยี่มมีผมสาบานมาจะกีบมาได้เเมอด้เยอ่งตำรวจเต็มเลยมันมาจากไหนไม่รู้พี่จิมฝาบานได้เลยอ๋อเดี๋ยวพี่รถเยี่ยมันหนีแทนมึงทิ้งกูอย่างนี้เลยอ เอาเลยนะ็นคนหนีเอาไอ้ย่าตำรวจเอาไอ้ย่าตำรวจไปอีกเอาไอ้ย่าจากนี้ไม่ผิดตอนนี้จะผิดละตอนนี้ไม่เละเลยนะไม่เละเลยนะไม่เละเลยน่อสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสเปคหัวไปโอ้โหมันหนีโอ้โหมันตำรวจไม่ไล่อะอะไรก็ไม่รู้มันเจือจับตำรวจอะตำรวจไม่ไล่หรออืมไม่ไล่ถือว่าปูที่ให้ไปมันไปแล้วกันไอ้ย่ยปูสมนาคุณไงสมน้ำหน้าคุณ